อืม
พูดคำหนึ่งรู้เรื่องมากกันนะพวกเธออะ
ถือสิ อัญญาไหว
ของกิน
ไหว
ของกินอย่าเล่น
นี่มันเค้กกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ใช่
ไป
ของกิน
อาบน้ำ
ของกินอย่าเล่นเนาะ
พอแล้วลูก
เออ ฉันต้องพูดภาษาอะไรเนี่ย
Mix together.
เละเทะหมดแล้ว
ดูสิเราไปตักเค้กที่ใหญ่มากที่สุด Mix together, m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 ix together.
อ่ะอ้วงอ้วงอยู่นู่นค่ะ
อ่ะไม่กินแล้วนะน้ำโมเก็บแล้วนะ
Mix together, mix together, mix together.
อ้วง
Mix together, mix together.
ใช้ ช้อนสิเออ อ้ำ
ใช่
เค้กเรนโบว์เขามีแบบเขารสไม่เหมือนกันด้วยนะ
Mix together, mix together.
อ๋อเหรอ
เออเหมือนเป็น mix แบบผลไม้อะ คือบางทีบางเจ้าเรนโบว์เขาจะแบบ
รสชาติเดียวกัน
เป็นรสชาติเดียวกันแต่ว่าคนละสีแต่อันนี้มันเหมือนแบบคนละรสด้วยใช่
แยกเลยนะแยก texture พ่อพ่อ44ลูก4ว่ะ เฮ้ยงวดนี้ต้องมาแล้วนะ 44
หวยออก 44เหมือนตอนแบบนี้ไง44
น่ารักมากเลยค่ะเป็นครอบครัวตัวอย่างได้เลย
ตอนมันเกิดแบบนี้อ่ะ
ตัวอย่างอะไรคะ
ออก 44
ในด้านไหน
ครอบครัวตัวอย่างไหนดูสิคะ
มันมีแบบนี้ขึ้นแล้วนะ
พอแล้วไปขึ้นบ้าน
นี่ เป็นไงคะ
ว่าอะไร
เพราะว่ามันดึกแล้ว
พอแล้วไม่ต้องกินแล้วเราอ่ะ
แม่ขึ้นด้วยอ่ะ
ไป กินหรือเล่นละเราอ่ะ อ้ำสิอ้ำ
อ๋อ
ตัวอย่างไหนเนี่ย
ไอวาไม่ชอบกินเค้กเนาะ
ดู ดู
ไอวาไปไหนแล้วลูก
ทำไมชอบผสมกันก็เปลี่ยนสีอ่ะ
ไม่กิน
ไอวาไม่กินเค้ก
ก็เธอเล่นน่ะของกินเธอเล่นเนี่ย
ไม่ค่ะ
คนละก็เปลี่ยนสีเพราะว่าอะไร
อัญ ญานี่ไม่ต้องถาม
โอ้โห
กินทุกอย่าง
ไปอย่าลืมไปดูคลิป2
อัญญา
ทุ่มนะน่ารักมากหม่ามีก็ไปถ่ายลูกสาวมาตอน
อัญญา
ดูสิ
เช้า
ดูสิ
อ๋อพิกัด
อัญญา คืออะไร
สีมันเปลี่ยนสี
เค้กที่ป้าปุ๊กซื้อให้พ่อเค้กไร้เทียมทานค่ะเค้กไร้เทียมทาน
พอแล้วเด็กที่แก้ตรงนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่เขาเป็นที่โอ้ย
อ่ะอ้ำ
บอกเล่นเลยจะได้หยุดโอ้โหเราก็พูดไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าไม่นี่เขาจะอย่างเงี้ยรู้
ยิ่งบอกยิ่งเล่นแกก็เล่นนะคะ
ไม่เอาไม่เอานิ้วจิ้มสิ
พี่ธี
โนสิ
ใช้ส้อมสิใช้
โอ้โห
ใช้
ส้อม
อ่ะปั่นไปปั่นิไปปั่นไปอีกปั่นไปอีกปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอออย่าหยุดนะ
ซ่อมส
The river places are pirate. No, mommy, you
อืม
river channel what?
พอยัง
Okay, river channel up.
พอยังคะ
ไปดูสิกไหมคะ
Oh yeah, it's a
อ้าวไม่ ยังไงเราลังเลนะ
big brown. We should not be together with the
หนูไม่พูดภาษาไทยกันแล้วเหรอลูก
อืม
rainbow.
ฉันจะแปลฉันไม่มีทางสเลดด้วยนะ
Mommy, rainbow. Look at the rainbow and in the brown.
โอ้มันไม่ใช่เรนโบว์แล้วลูก เละ
ไปขึ้นห้องแล้วลูกอัญญา
แต่มันเป็น rainbow อยู่ในเละอ่ะ
หมดแล้วลูกอัญญาหมดแล้ว
หมดยัง
ไม่ชอบเละ
หมด
กินขนมเก่งมาก
ไปพอแล้วแหละลูกไป
ไปหมดแล้วลูกไป
เดี๋ยวจะได้ล้างลูกครับ
ไป
พิธีหนูไม่ทำเรื่องลงมาข้างล่างนะลูก
อย่าไปทำอย่างนั้นนะมันทำให้ล้างยากนะลูก
เวลาไปดูสิกนะ
เพราะว่าอะไร
เอา
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เพราะว่ามันสกปรกไงลูก
ไปก่อนนะโบเช็คให้ก่อนนะโบเช็คให้ก่อนเดี๋ยว
อย่าจำสิ
สาวๆสาวๆกำลังขึ้นบ้านแล้วค่ะ
คลิป2 ทุ่มน่ารักมากนะครับอย่าลืมดู
คลิป2 ทุ่มนะคะ
ไปแล้ว
แต่ไม่มีหรอกไม่มีใครพลาดหรอกใช่ไหมคลิป2 ทุ่มทุกคนรอใช่ไหม
น้องพีไปลูกไป
อ่ะพ่อ
บ๊ายบา ย
ยักกี้ตัวเองเล่นน่ะสิ ของออยว่ะออย
อย่าดึงอย่างนั้นอย่าดึงอย่างนั้นอย่าดึงอย่างนั้น
ออยมือถือเธออยู่นี่เด้อ
บ๊ายบายครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเบาๆ
ขอบคุณนะทุกคนบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน